สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธ ยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชมการทำสีระเบิดนะครับ สีระเบิดของตู้ลำโพงนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็จะมีสี เป็นสีอุตสาหกรรม สีดำด้านนะครับ ตองเก้า แล้วก็ แลกเกอร์ครับแลกเกอร์เงา แล้วก็ทินเนอร์นะครับ เดี๋ยวชมการผสมเลยครับ นี่ครับ คนก่อนครับอย่าให้สีมันเป็นก้อนๆครับ คนๆก่อนครับ ส่วนผสมก็ เราจะผสมให้ดูเลยนะครับ เราก็คนๆครับ แล้วก็ผสมแลกเกอร์ครับ ผสมพอสมควรครับกะเอาครับ อันนี้กะเอาครับ แล้วก็คนๆครับ ถ้าผมหนืด แล้วก็ผสมทินเนอร์เอาครับ พอดีพอดีครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราคนให้สีมันแตกตัวครับ เราพ่นมันจะไม่ได้ มันเป็นสีระเบิดเป็นก้อนๆเลย ก็ประมาณนี้ครับ ผสมสีเสร็จแล้วครับ นะครับเดี๋ยวพาชม สีระเบิดนะครับ นี่สีระเบิด ที่ เราทำแล้วครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สีระเบิดตู้ลำโพงครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเกล็ดประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อสี ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ดูด้านข้างครับ ตู้เบสครับ อันนี้ก็ชิ้นงานเรา จะ พ่นอีกครับสีระเบิดนี่ อันนี้เป็นชั้นวางครับ อันนี้ก็จะเป็น ตู้กลางครับเสียงกลาง ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ